สวัสดีค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะคะ แล้วก็พื้นด้านล่างเป็นทราย เป็นทรายนะคะทุกคน ผักสลัดคอสค่ะ ที่เล็กย้ายมาสองวันนะคะ ย้ายต้นกล้ามาสองวัน อันนี้เป็นผักกาดหอมค่ะ มีพื้นที่ว่างก็คือเล็กเป็นคนชอบปลูกนะ นี่คือเริ่มที่จะออกดอกแล้วค่ะ ผักกาดค่ะหวานหวาน วันนี้เล็กจะพามาดูว่าเล็กใช้อะไรบำรุงนะคะ มันถึงสวยงามเขียวขนาดนี้นะ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะคะ บานงามสวยมากเลยค่ะ นี่ปลูกใส่กระถางดินเก่าด้วยนะคะ ดินเก่าด้วยแต่เป็นดินปรุงนะคะท่านผู้ชมคือมีปุ๋ยคอก มีปุ๋ยคอก มีใบไม้นะคะ แล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ก่อนหน้านี้เล็กรดลงไป อ่ะทางนู้นก็เหมือนกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวยมากเลย นี่ปลูกใส่กระถางค่ะ ผักกาดเขียวสวย อ่ะวันนี้เล็กจะพามาดูนะคะ ว่าเล็กบำรุงอะไรปลูกแบบปลอดภัยเรากินเองเนาะ อ่า พามาดูเลยค่ะ บางคนสงสัยถามมาเยอะมาก อันนี้เป็นแกลบนะคะ แกลบจะสังเกตว่ามันดำแล้วเพราะว่ามันเก่านะคะ เอามาผสมกับปุ๋ยคอกจะเป็นปุ๋ยอะไรก็ได้ที่เห็นอยู่มันจะเป็นปุ๋ยขี้หมูนะคะท่านผู้ชม จะเป็นขี้ไก่ขี้ควาย ขี้วัว ขี้หมู เอามาผสมกับแกลบค่ะ เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูกองใหญ่นะ คือสวยมาก อ่า หลังจากนั้นเดี๋ยวเล็กจะใส่บำรุงให้ดูนะคะ ใส่แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ ใส่ลงไปเลย นี่ อ่า เดี๋ยวขอจับนะคะ ขอจับเดี๋ยวเล็กจะไปล้างมือ เพราะว่ามันค่อยจะถนัดเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปที่โคนต้น นี่แกลบจะเยอะนะคะท่านผู้ชมแกลบจะเยอะ ตัวนี้แหละทำให้ดินร่วนซุย แล้วเราสามารถที่จะเอาไปปลูกต่อได้นะคะ ถ้าเราถอน ออกหมดแล้วกระถางนี้ก็คือเทดินออกแล้วผสมใหม่ค่ะ ตีดินให้ร่วนซุยนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่ ต้นกล้าเล็กๆ แต่ละต้นคือปลูกระยะเวลาไม่เท่ากันนะคะ นี่ กระถางนี้เป็นทรายค่ะท่านผู้ชมด้านล่างเป็นทราย เนี่ยค่ะ สีขาว กระถางสีขาวนี่ก็สวยค่ะ เล็กใส่ลงไปสามต้น อ่า ต้นไหนตายก็เอาออกนะคะ เนี่ย ตรงนี้คือเด็ดไปกินแล้วค่ะ แตกยอดใหม่ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเป็นรอยเด็ด ก็ใส่ตามนี้เลยค่ะ นะคะ อ่าโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เรารดน้ำแต่น้ำที่เล็กรดเล็กจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยค่ะ อย่าลืมทำนะคะ ขาดไม่ได้เลย ก่อนใช้ให้เขย่าเนาะแล้วเราก็เปิด เนี่ยค่ะ ขนาดของบัว อ่าเทลงไป ประมาณนี้นะคะกะประมาณเอานะ ใช้มาหลายปีแล้วค่ะท่านผู้ชม ใช้มือคน ให้จุลินทรีย์ละลายไปกับน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดเลยค่ะ เนี่ยค่ะรดให้ชุ่ม รดน้ำให้รดตอนเช้านะคะ จะรดครั้งเดียวก็ได้ แต่ถ้าผักเราเหี่ยว คือเราใส่ทรายมันก็จะไม่ค่อยอุ้มน้ำเราก็รดตอนเย็นด้วย เนี่ยค่ะ ผักงามมาก นี่ รดลงไปให้ชุ่มแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ก่อนแดดออกยิ่งดีนะ พอแดดออกมาเขาก็จะได้ สังเคราะห์แสงค่ะ ต้นไม้จะสดชื่นขึ้นมา เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามเข้ามาว่า ใช้อะไรในการป้องกันเพลี้ย น้ำส้มควันไม้ค่ะ ง่ายๆเลย น้ำส้มควันไม้นะคะ จะใส่น้ำยาล้างจานหยดลงไปสัก สองสาม หยดก็ได้ค่ะท่านผู้ชมก็ฉีดลงไปป้องกันไว้ก่อนนะคะ ให้เรามาดูใต้ใบของผักนะคะท่านผู้ชมตรงใต้ใบถ้าเพลี้ยมาคือมันจะดำๆให้เราดู ฉีดลงไปที่ใต้ใบ ถ้าเพลี้ยมานี่คือลามเลยนะคะ ลามเลยเราจะไม่ได้กินผัก ใส่น้ำส้มควันไม้หนึ่งฟอกกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปหนึ่งฝา ฝาเท่าขวดน้ำโค้กอะค่ะท่านผู้ชมฉีดใต้ใบด้วย จริงๆการฉีดยาไล่แมลงให้ฉีดตอนเย็นนะคะ เพราะสังเกตเลยพอตอนดึกๆอะแมลงจะชอบมาพวกตั๊กแตนอะไรก็ตามนะคะ เล็กเคยเห็น ก็อันนี้คือเล็กฉีดให้ดู ก็คือกลิ่นของน้ำส้มควันไม้คือแมลงจะไม่ชอบนะคะ มันจะเป็นกลิ่นของควันไฟจะไม่ชอบสลับกันไปนะคะ กับพวกข่าแก่ ก็ดูคลิปเก่าๆของเล็กค่ะ เล็กจะทำน้ำหมัก เกี่ยวกับการไล่แมลงเอาไปต้มอะไรมีหลายสูตรนะคะ ไปดูได้เลย อันตรายที่สุดคือผักที่เราซื้อมาคือยาไล่แมลงนะท่านผู้ชมยาฆ่าแมลงฆ่าได้นะคะ ก็ฆ่าคนได้เหมือนกัน แบบมีอันตรายแม้กระทั่งคนฉีดเนาะคือตายกับที่เลยนี้เจ้าหน้าที่เล่าให้เล็กฟังนะคะ ก็คือเอ่อเขากลับมาจากเมืองนอกเขามาช่วยครอบครัวในการทำเกษตร แล้วทีนี้ก็สะพายเขาเรียกถังนะคะยี่สิบลิตรน่ะใช้ในการแบบฉีด ไล่แมลงในในมะม่วงนะคะ คือทำธุรกิจเกี่ยวกับมะม่วงส่งออกอะไรแบบเนี้ย ก็คือพอโลเอ่อเขาแบบเหนื่อยเขาวางจะวางถังลงแล้วทีนี้เขาเซแล้วถังที่ฉีดยาไล่แมลงค่ะโดนเขาโดนเขานะคะ ลาดลงไปที่ตัวเขาก็คือไม่นานเนาะไปโรงพยาบาลก็ไปเสียชีวิตนะท่านผู้ชมก็คือมันแรงมาก ให้ระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเล็กอยากชักชวนให้มาปลูกผักกินเองกันค่ะ ปลอดภัยนะคะ คือป้องกันดีกว่าไปรักษาเนาะป้องกันไว้ก่อน สุขภาพเราจะได้แข็งแรงนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ สูตรของเล็กนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์กินเองกันดูนะคะ
ลองปลูกผักไม่มากก็น้อย
ง่ายๆเลยค่ะ โดยเฉพาะผักกาดนะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ